สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ยินดีตอนท้าขอบสู่สองหนองป้าเด้อเมื่อนี้เขาจะไปเที่ยวพี่น้องไปเที่ยวทงเมื่อนี้นนองปลาสิไปเกี่ยวเขาเด้อไปเกี่ยวเขาซอยนะบบาวนะพอดีเราเกี่ยวแต่ดเลยเนาะอพี่น้องแต่ว่านนองปาโบอท่านจะไปซอยเราจะเถื่อนนะเพระาะว่าเมื่อนี้ยามบ้านภาคหงเฮียนมันก็เลยจะไปเกี่ยวซอยได้เพระาะว่า น้องปลาหันขอบคพื่น้องปลาสิบริฮิตหน้าเด้พี่น้องจะกินแต่เขากับหน้าบ่าวเพราะว่าแม่เออแม่น้องปลาพ่อน้องปลากับยูไทยเนาะแบบเราน้องปลากับยูกับแม่เถ้านนะได้แบบบริมีไผ่เฮ็ดหน้ามีแต่หน้าบ่าวเฮ็ดกับไอแกกินแต่เขากับเราหขนาะก็เลยปลาสิไป็สอยแล้วเนาะไปไปเจอกันอยู่ทงไฮทงหน้าตอนนี้เขากะห่อทงไฮทงหน้าไอ้เนาะพี่น้องแต่ว่าบริเมนหน้าเขาเด้อตัวนี้หน้าหน้าสาวตีเราอยู่แถวนี้เนาะอาเกตนี่คือร้านไส้ น้องปลาเนาะอา้าวสบายดีนะสบายดีโอ้ยเอ้เอ๋ยเห็ดเอียงเนี่ยนะอ้าวสบายดีน้องพูดสบายดีคุณลูกนี่คือน้องพูดน้องร้านสาวน้องปลาเองเป็นเอื่อยของน้องเจดไปตอนนี้พักกำลังย่างไปเนาะวันน,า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 นี้จะหอหน้ารับบาลครับหน้ารับบาลเขาก็อยูอีกจ้าหน่อยก็ยหอพี่เนาะเย้าหอเลยจะถ่ายให้เบิ่งตอนเกี่ยวเขา ตอนนี้เขาก็หอดหน้านาะบ่าวพ่อเลเ้าะพี่นอนเขาจะเกี่ยวอยู่หานี้แหละเขาสิมาเกี่ยวกับสาหน่อยเนาะสบายดีสาหน่อยน,อ <laughs> นี่คือด,นดนูน้องบ่าวเ่อเดิ้ผพี่นอนเขาจะมาเกี่ยวอยู่ห้นี้แหละย้อนเกี่ยวเนาะนี่ <laughs> มันสิมีตัวบทันลักุกนะ จุกแบบวสัม่าเสมอฮะนะผอานกระดูกนัว่าเขาดึก้าคนกกแม่นสบายดีเียวขอด้วนี่คือดูกนัว่าเขาคนคนกกเตอพี่น้องมีสาคนโตปุนนตัดนองหลาดเป็นคนตัดทู้่ายทุสชายันตัดดูกนาว่าเขามีสามคนไปเขาสีเดิมเกียวกันเลย พี่นองตอนนี้เขาก็หอทงไททงหน้าเนาะเขากับเกี่ยวเขาแน่วแนี้เขาเกี่ยวได้หนึ่งเขาลองเกี่ยวเดียว,ยว,ยวน้ามันจะนีเป็นหนักนนเนาะของหนัก มันเลงเสาอีกมันงกะโมทันอ่ะห่อนแห้งพี่น้องเดี๋ยวมันสวยๆมันงกะมันสีห่อนเนาะเพราะว่ามันสีแดงแหงตอนนี้มันยังอยู่แบบนี้ ีตอนนี้เฮาออก,กะเกี่ยวแล้วแล้วแถวหนึ่งเนาะนี่เฮาแล้วแล้วแถวหนึ่งยัาสิไปต่อแถวที่สองเนาะไปกันเด้อเมื่อยห่ว่าเสาร์หน่อยเมื่อนี้มันด,ดนน <c ười> มเนาะเบื้องบ้านนี่ป้เาเนาะขวดอ่ะเดี๋ยวพอมันสวยแหงมันจะหแหแลกแหวมันจะหอน ไปต่อแถวที่สองเลยเพราะว่ามันเป็นซุกแบบบ่าสม่ำเสมอปานใดมันจะมีตัวดิบแน่ตัวสุกแน่ไปเข้าสีเดิมเกี่ยวกันอีกแถวที่สองทุกคนตอนนี้เขากบเกี่ยวเขาเกือบจะเดี่ยวให้เลยเนาะแต่ว่าเขาแบบว่าเขามันซุกบ่าสม่มเสมอนะเขาเกี่ยวเอาแตัวมันซุกเขากบตอนนี้มันกะ เบิรแต่หน่อตัวมันสุกแถวทั้งด่งางหากในกล่องมันคือสุกแห้งหน่อแต่จริงๆอ่ะยังเคีย้ยวอยู่เยี่ยฮาสิไปเคี้ยวให้ใหม่เด่เพระาะว่าไห้นี้มันมันเรือแต่ตัวเคี้ยวค่ะนะเยี่ยฮาสิไปเคี้ยวให้โตใหม่เดี๋ยวจังยามไปเลยเดให้ใหม่มันกะสุกแห้งเลยนะเนาะเดือดแห้งเลย ว่าท่านอะโตท่านอะซุกก็มีคือให้น่งแต่ท่านอะซุกปันไดแต่ว่าในเกอะหันูซื้อว่ามันเดืองง่แต่ว่าในตัวจริงหันท่านอะเดืองง่งปันไดแต่ว่าให้นี่ค่ะซุกเกือบเบิดจ้ะเดี๋ยวเราจะขอโตไปเกี่ยวก่อนเด้อแบบนี้เพราะว่า,ผาเผาแดดนะเดี๋ยวมันสีแดดแห้งกว่ามันสวยแห้งเลย เพิ่งให้เดี๋ยวเนาแต่ว่ามันเดือดแต่โตมันมันบราสุกเขาก็เลยสิไปคนเขาต่อไป Kau mati, k วันนี้เขากำลังค้นเขาแล้วเนาะเขาก็สิมานั่งพักแล้วเขาก็สิกินนางมันเมื่อยแฮกพี่น้องมันหอนขอนอนก่อนเด้อวันนี้นอนก่อนเกี่ยวเข่ามือแดกเกี่ยวเข่ามือแดกแล้วมันกะมันกะหอนเนี่ยนี่มือแดกเลยกับมือแดกเลยกับไปเลยดีเลยทุกคนตอนนี้เขากะย่างมาห่อเถื่อนเลยเนาะ ตังจากที่เข้าขึ้นแต่เกี่ยวเขาเ้ากัะยางมาแต่หน้าแล่ตอนนี้ก็หอะเทื่อนเดีวแ้วก็เมื่อ,อยแห้งเนาะขนาดถ้ากระโด่งตอนเสาเดียวนลยแต่ก็แต่ก็มวนอยู่นิดนึงแต่คิดนี้ก็สิโจ๊กเปียงซาเมเดอร์พี่น้องชีไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนเพราะว่าอากาศมันหอะฮะนนะทำมาคิดนี้ก็อย่าดืมกดไตคกดแชร์กดติด,ดตามให้น้องปลาในเดอ้อ ค่ะเป็นกําลังใจให้น้องฟ้าเนี่ยคลิปนี้ก็สิจบเพียงซ้ํานี้เด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า